คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดกะเดินทางมาที่บ้านของหมอลำโอมนะคะ คุณโอมคนองศักดิ์เนาะค่ะ แอดกะมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะงวดที่ผ่านมาแอดบ่ได้มาตามเนาะค่ะ เพราะว่าคุณโอมเพิ่นบ่ว่างนะคะ ในงวดนี้เพิ่นว่างแล้วนะคะเพิ่นว่างกะได้มาเนาะค่ะ อืมค่ะท่านผู้ชม หอปูปูได้หอไม้แล้วนะคะ
งวดนี้ค่ะ มาฟังตั้งแต่ตอนต่องวดเลยค่ะแปดศูนย์สองนี่คืออยู่ในคลิปเกตูนี่แล้ว แต่ว่านี่เทิงฝนตกเทิงลมเทิงหยังกอไผ่กับเอ็นลงหมดแต่ว่าถูกบ่หนี อืม
ไฟล่มมันหักไฟเพิ่นแค่นึงแล้ว
จ้า ถูกบ่แตก อันนี้ก็นาเงือดนาสงสัยเรากัดตรงกันพร้อม
ทูบนี่จุดงวดนี้บ่ค่ะ
จุดงวดนี้ค่ะ มาจุดอัน
วันที่เท่าไหร่ที่มา
ว่างอัน
ป่วยอันซื้อว่าในกอดซื้อน้ำมานี่ครับ
เฮฮาพารวย
เฮฮาพารวยเด้อ
รัตมณีชาแนลนะครับ
ครับผมน้ำพร้อมกับบายสีน้ำ
บายสีของเจ๊จินดา
ของจินดาครับ
ครับ
ปูปูได้หอไม้ได้บ้านไม้เนาะค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดจำได้ตะกี้เพิ่นอยู่นั่นนะคะ อยู่ข้างกอไผ่
มาเห็นบ้านไม้ปูเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวไปข้างในเห็นเห็นไหโบราณสองหน่วยไหโบราณครับพี่น้อง
โอ้งวดนั่นเข้ามากเพิ่นคุณโอมก็ว่าให้ไปซื้อกาแฟยี่สิบบาทเนาะค่ะ
แมน
มางวดนี้ก็ยังสองศูนย์ศูนย์สองเลยค่ะ
ยี่สิบบาทบาทนี้เลขออกยี่สิบห้าแล้วว่ากาแฟแก้วเท่าไหร่
กะกะกะมนตการตัวเว้าว่ายี่สิบห้า
แก้วยี่สิบห้า
แต่ว่าโอมนะเว้ายี่สิบยืนยันเลขยี่สิบ
ค่ะ
เลยก็เป็นยี่สิบนะครับ
แต่ว่ากันคันจับแก้วกาแฟก็มีแก้วยี่สิบยี่สิบห้าเนาะค่ะ ที่เฮา
ได้ยิน
ซื้อกินนะคะ
แม่น
มีเทั้งเกวียน
มางวดนี้เพิ่นจุดธูปเพิ่นก็ว่าทั้งลมทั้งฝนธูปกันยังบ่ฮักนะคะ
เอาเบิ่งกินเจ๊กิน
เพิ่นอยากให้มาเห็นอีกมาย้ำอีกบ่ศูนย์สองสองศูนย์
ปูว่าจังไดมาเว้าสู่ฟังในเด้อ
อ๋อเดี๋ยวแอดให้เบิ่งใกล้ๆละแปดศูนย์สองนะคะ นี่นะคะ
แปดศูนย์สองจุดแต่ตรงงวดที่ค่ะ
ปูเพิ่นก็ได้หอไม้สารไม้นะคะ
ยังยังอยู่คือเก่างามๆอยู่เนาะค่ะ
ครับ
โอ้จุดไว้แต่ตองวดแต่ถูก
ค่ะ ไปฟังแนวทางตัวเลขนะคะ ความฝันเนาะค่ะ จากพี่โอมนะคะ ค่ะท่านผู้ชม แอดก็จะพามาตามตัวเลขแนวทางนะคะ จากพี่โอมนะคะ พองวัดนั้นแอดมาตามพี่โอมก็ว่ากาแฟแก้ว แก้วละจักบาทนะคะ กะแอดก็ได้เว้าไปว่าแก้วยี่ห้าเนาะค่ะงวดที่ออกหาสองนะคะเอ้ยสองหานะคะเจ็ดสองห้าเนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปชมคลิปก็จะจำได้นะคะ งวดนี้ค่ะกลับมารอฟังน้ำกันนะคะ ว่าพี่โอมนะคะ จะฝันว่าจังไดนะคะท่านผู้ชมก็จับนะคะ จับใจความฝันของพี่โอมนะคะ แล้วก็ เฮากลับมาแปลน้ำกันค่ะท่านผู้ชมอาจจะแปลบ่ตรง ตัวเลขที่พี่โอมมักก็ได้นะคะ เพราะว่าแก้วกาแฟปกติก็ซื้อแก้วยี่สิบแก้วยี่สิบห้าเนาะค่ะ ถ้าท่านใดที่ ตีแตกต่างก็จะถูกนะคะ
โอนเงินหน่อย กงวดนี้ก็ พูดถึงผมฝันเนาะก็ฝันว่าเข้าไปทั้งหลังแบกเก่าปูไปอาจารย์
ค่ะ ไปเว้าให้ปู่เป็นพยานเนาะค่ะ
งวดสองห้า
อ๋องวดสองหาก็มีคนถูกนะคะ
นี่ครับ
ได้บ้านให้ปู่
งวดออกสองห้าแล้วก็ มาบวกกับอัน ออกกับฟันได้เก้าเก้าหันคนกับมาตีหัวตีหางขึ้นเก้าเก้าก็มาเป็นหกเก้า เก้าหกหกหกเนี่ยเพิ่นก็ได้
ครับ
เพิ่นก็กลับหัวกลับหางเอา ที่มันออกหกเก้าไหมครับ
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ
งวดที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกว่า เพิ่นบอกผมว่าห้องบอกว่าเก้าเก้า
ค่ะ
บัดนี้ เอ็ดอันแฟนครับผมก็เลยเอาเก้าเป็นหกกลับหัวกลับหางก็เลยได้เพิ่นก็
หกกับเก้าเนาะค่ะ
ครับเลยโอนเงินมาให้สร้างนี่แหละครับผม
ครับ
แต่งวดนี้ก็ มีอันน้องช่องยูทูบมาจุดไปตั้งแต่ต่องวดไปเลยครับ
ครับ
เราตรงกับความฝันโอมอยู่ โอมฝันว่าโอมสิได้เฮือนหลังใหม่งามงามเฮือนใหม่ มีผู้เฒ่ายืนเลื่อยให้ ยืนเลื่อยให้ เอานี่เลื่อยเข้าเข่าว่าสั่นนี่อันนี้ฝันตอนตอนก่อนก่อนเขาจะมาจุดธูปเดี๋ยวนี้ครับ
ต่องวดเลยบ่ค่ะ
งวดนี้แหละที่เราอยู่นี่
จังว่าต่องวด
ครับ
ต่องวดหลังหวยออก
หลังหวยออกแล้วมาจุดธูปก่อนจุดธูปผมมาฝันก่อน แล้วฝันว่าผู้เฒ่าเรือยืนเลื่อยผม เลื่อยเข้าเข่าผมมาเลื่อยไหมเอ้าคือเข่าแท้เข่าตัวซื้อมาแปดสิบบาทอาจารย์
อืม
มีเด็กหน่อยคนหนึ่งก็เลยว่าว่าแมนเด้อซื้อยี่สิบบาทครับ
อืม
นั่นแหละเถียงกันมึงมาเถียงกูตี้ถามปุ๊บกูเกิดก้อนนี่สารปูว่า บัดนี้ น้องเขามาจุดธูปนะครับ จุดเทเรื่องแปดผมเลยว่าไป อย่าว่าเด้อมาตั้ง แปดศูนย์ตรงกันกับแปดศูนย์ที่หลี
นั่น
แปดศูนย์สองพร้อม
แม่นค่ะ
แปดศูนย์สอง
เด็กน้อยเถียงว่ายี่สิบบาทพ่อว่าแปดสิบนี่อันนี้ก็แนวทางเนาะ
ค่ะ
แต่อันความฝันผมนี่ ผมฝันเลี่ยนกันมานะฝันว่าได้ลูก มีคนเอาลูกมาให้ถูกขึ้นถูกขึ้นถูกขึ้นบัดนี้ขึ้น ขึ้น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 ก่อนเนี่ยบัดสิเศร้าฝันแล้วได้บัดฝันเราไปล่ำเขาเอาลูกมาให้ผม ลูกหน่อยไปใส่วันนี้ผมก็เล่นกับลูกอยู่ดีๆลูกผมน่ะแลนลงมาตกน้ำแลนไปตกน้ำผมเราไปลงโดดน้ำลงไปไปเอาลูกน้อยเด็กน้อยขึ้นมาจากน้ำเอาขึ้นมาแล้วได้ตั้งหัว นี่แหละผมก็เลยมักหลาย แต่ผมมักก่อนหาหนึ่งหนึ่งหามาตลอด บัดที่นี่ผมก็เลยมามาคิดว่าห้าศูนย์หนึ่งผมมักตัวนี้
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้า
ผมมักได้นี่แนวทางผมมักได้นี่
ครับ
ก็ผมสิมักก็ผมสิตีเป็นหาศูนย์หนึ่งเด็กน้อยมันเป็นหัวเป็นศูนย์อยู่แล้วนะ
ครับ
แต่ก่อนปูคอมให้ผม ผมได้จำได้ว่าปูคอมให้ตัวนี้แต่ตอนมันออกศูนย์หกนะครับ ปูแล้วละจับหัวผู้ชายมาให้ผมมาสักเนื้อในผม ผมไปจับเอา
ค่ะ
ผมก็มาตีศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หกมันเลยออกศูนย์หกกิริแล้วหลายงวดแล้วล่ะหลายปีกายนี่ว่าออกศูนย์หกแล้วหรอกปูเพิ่นบอก ผมเลยจำได้ว่า ปูเคยเอาหัวให้แต่เป็นหัวผู้ใหญ่ มันออกศูนย์หกอันนี้หัวเด็กหน่อย มันก็ต้องเป็นศูนย์หนึ่งนะผมว่า
ครับ
แต่ฟังได้ว่าศูนย์หนึ่งอาจจะเป็นเลขลางเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเด็กหน่อยมันโดดลงน้ำเด้ผมก็เลยไปจับขึ้นมาหัวหลุดปลุดออกมา
อ๋อค่ะ
นี่ล่ะ ฝันผมก็เลยมักเลขตัวนี้ล่ะมักห้าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
เพราะว่าพี่โอมนี่ก็จะเชื่อความฝันฝันตัวเองเนาะจ้ะ
ครับผมเป็นคนมักเสือความฝันเจ้าของ
ฝันแม่น
แต่ว่ากะเฮาถามมาเอาโค้งสุดท้ายอีกก่อนที่เสาร์ของวันที่สิบห้าลองเบิ่งให้เทียเพิ่นมาเปลี่ยนเนาะ
ค่ะ
ครับ
เฮาก็ต้องรอเบิ่งคันจังไดจังหนึงก็โทรมาก็ได้บ่ต้องมา
ครับ
โทรมาหาโอมโอมสิโอมบ่แพงดอกเพราะว่าโอม แต่ละมือมันมีผู้เฒ่าโทรศัพท์มาขอเพิ่มบุญบารมีน้ำตาผมก็สิออกผมว่าแม่ผมบ่แม่นอาจารย์เดิผมบ่ได้เรียนนั่นนี่มาดิแม่เข้าใจอยู่ลูกว่าซั่นผมบ่แม่นอาจารย์บ่แม่นหมอผีบ่แม่นนั่นนี่ผมเป็นพระเอกหมอลำเป็นหัวหน้าวงลำเพลินนาฏศิลป์แต่ว่าปู่เพิ่นนี่สิเข้าความฝันผมกับปู่ปู่พญานาคสิสลับกันบอกผมลางเที่ยก็บอกอันเดียวกันงวดเดียวกันจังซี่น่ะ ผมเลยบอกเพิ่นให้เข้าใจที่บ่แม่นอย่ามาเอิ้นผมอาจารย์โอมเด้อแม่เด้อ
ครับ
ผมเลยกระจายพยายามส่ง YouTube ก็บอกลงนำแน่ว่าพี่โอมแล้วบ่ได้เป็นหมอผีบ่ได้เรียนทางนี้มา
ค่ะ
แต่ปู่เพิ่นจะเข้าความฝันบอกเรื่องพี่โอมมาตลอดนั่นล่ะเรื่องของเรื่องมันน่ะ
ค่ะส่วนมากจะเป็นความฝันเนาะค่ะ
ความฝันแต่โอมมานั่งเอานั่งเอาบ่เป็นมิแต่สวดมนต์นั่งสมาธิซื่อๆแล้วก็เพิ่นก็สิเข้าความฝัน
ค่ะ
แล้วงวดนี้ผมได้ว่า ปู่เอ้ยผู้ใดผู้ใดก็โทรศัพท์มาขอเพิ่งบุญบารมีแต่ว่าปู่มีบุญบารมีกับปู่นาคเข้า ปู่มีบุญบารมีผู้เฒ่าขนาดผู้เฒ่าก็ยังโทรศัพท์ให้มาขอจังได๋ก็ดันใส่เลขผมถูกปะนี่ก็ต้องแม่นในอ่านความฝันเด้อปู่เด้อก็เลยวางสิล่ะปู่เพิ่นสิซอยอยู่ดอกจังได๋ก็ซอยครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมก็บอกไปในความฝันว่า ผมมักหนึ่งห้าหนึ่งกับห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยผมมักเด้อผมก็วางสิล่ะ
คันสามตัวก็ห้าศูนย์หนึ่งค่ะ
ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้าสินะ
ค่ะก็ให้ซับอยู่ในนั้นเนาะค่ะ
ครับเพราะว่ามันศูนย์ศูนย์หลายเด้ตอนตอนลูกเสียน่ะ
อืม
ศูนย์ไล่ตีเด็กน้อยไล่ศูนย์ในลูกน้องมาล่ำว่าบ่เบิ่งลูกให้
ค่ะ
ศูนย์ขากิเลส
ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าเนาะค่ะ
นี่ล่ะผมเขียนให้แล้วเด้ออย่าลืมศูนย์หนึ่งศูนย์ห้านี่ล่ะสลับเอา
ค่ะ
แล้วก็หาหนึ่งก็อย่าลืมนะเพราะว่าอยู่ในสามตัวเนาะ
ค่ะแม่นค่ะหก
เขาลืมบ่ได้ดิ
ครับ
ประตูเลยค่ะ
มันอยู่ในอยู่ในชุดเดียวกันเนาะครับ
ครับ แม่นครับผม
เขียนตัวเลข
แต่ฝันตองวดกับเลขทูบก็อย่าลืมก็อย่าทิ่มเนาะค่ะก็
อย่าถิ่มเห็นว่างวดห้าสองสามมันเนาะ
ค่ะ
ปูเพิ่นให้แต่ต้องงวดปุ๊บเฮาละลืมกันคนเลยบ่ถือหลาย
ค่ะ
ผมเลยไปลืมน้ำความฝันตัวนั้นตัวนี้ไปแน่จังซี่นะ
ค่ะ
ครับ
ผลสุดท้ายตะเกาปูเพิ่นให้มาสิมันนี่มันตรงกันกับความฝันผมนี่แหละอันเลขตัวนี้ก็ได้นี่แหละผมงงครับ
ครับ ครับ
แปดศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์นี่เนาะค่ะ
อ้าว
แปดศูนย์สอง
แล้วมันก็บ่แน่เด้สองศูนย์ศูนย์สองเพราะผีบอกคนคนบอกเกินศูนย์สองมันจะเป็นศูนย์หนึ่ง
ค่ะ แม่นค่ะ เป็นเลขที่ใกล้เคียงกัน
แม่นบ่ ใกล้เคียงกันอยู่นำกันเอาครับจังได๋ก็ฝากหมอลำเพิ่นนาฏศิลป์ด้วยครับผมโอมคนองศักดิ์ศรีอุดรฝากติดตามช่อง YouTube ทุกช่องที่มาทายโอมได้ให้เจริญรุ่งเรืองให้มีแฟนครับติดตามหลายๆเป็นแสนเป็นพันล้านล้านคนเด้อสวัสดีครับ
คร
ค่ะ ขอบั
บ
ผู้ใดได้โชคได้ลาภก็อย่าลืมมาซอยทำบุญซอยปูเพิ่นเด้อ
คุณค่ะ
ครับ
ซอยธูปซอยเทียนดอกครับผม
ค่ะ
เฮือนหอเพิ่นได้แล้วล่ะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่โอมหลายๆครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี้นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ จากพี่โอมคะนองศักดิ์นะคะ เลขพี่โอมเพิ่นกับฝันตองวดเนาะค่ะ ได้แปดศูนย์และสองศูนย์นะคะ และพี่โอมกับฝันขึ้นที่สองนะคะ ได้ห้าศูนย์หนึ่งค่ะ พี่โอมเพิ่นกะบอกว่าให้ตัดเลนน้ำเนาะค่ะ แอดกะตัดให้นะคะห้าศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมกะกลับน้ำเด้อค่ะกลับนะเองนะคะศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้กลับให้นะคะ และเลขทูบค่ะ เลขทูบจุดแต่ตองวดนะคะ กะตรงกับเลขฝันของพี่โอมขึ้นแหลกแต่ตองวดเนาะค่ะแปดศูนย์สองนะคะ ค่ะทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกายาวากันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ